สวัสดีครับ ผมโอมนะครับจากช่อง Honda Used Car Thailand รถมือ 2จำหน่ายโดยศูนย์บริการ Honda นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมรถมือ 2 สวยๆอีกคันหนึ่งนะครับจากศูนย์ Honda โอมนะครับจะเป็น Crv 2.0 E นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวรถปี 2016 จดทะเบียน 2017 นะครับรถออกไปปลายปีแล้วนะครับโฉม Minor Change นะครับโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเป็นรุ่นใหม่นะครับใครที่สนใจ Gen 4 Minor Change สีดำรุ่นท็อปของเครื่อง 2000 อยู่เนี่ยก็ตามมาชมคลิปนี้ได้เลยนะครับรถสวยครับสำหรับ Crv นะครับของ Gen 4 โฉมนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 4 รุ่นเท่านั้นนะครับเครื่อง 2,000 กับเครื่อง 2.4 ในเครื่อง 2,000 เนี่ยก็จะมีรุ่นขับ 2 กับขับ 4 นะครับซึ่งคันนี้ ก็เป็นรุ่นขับ 4 ตัวท็อป 2.4 ก็เหมือนกันครับจะมี ตัว 2.4 ขับ 2 2.4 ขับ 4 ก็รุ่นย่อยไม่เยอะนะครับกุญแจเป็น Smart Keyless ดูภายในกันนะครับ ดูต่อเลยนะครับ คันนี้ปรับสภาพสีภายนอกแล้วเรียบร้อยนะครับเหลือ พวกภายในนะครับเดี๋ยวจะทำปรับสภาพเบาะนะครับฟอกเบาะอีกทีหนึ่ง ผมเอามาอัดให้ชมกันก่อนนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ากุญแจเนี่ยเป็น Smart Keyless นะแต่ว่าถ้าใครซื้อรุ่นก่อนที่จะเป็นตัว Minor Change เนี่ย จะเป็นกุญแจไขสตาร์ทอยู่นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้จะเป็น push start แล้ว พับเบาะได้นี่ครับดึงตัวนี้ เอ้านะ นี่ครับอย่างนี้ ต่อครับ สีดำนะครับเดี๋ยวเรารอขัดเคลือบสีอีกทีหนึ่ง มีสัญลักษณ์ 4WD ด้านหลังนะครับ ออปชันเนี่ยตัวกล้องมองหลังมีให้อยู่แล้วนะครับสามารถรองรับ E85 ได้ เซ็นเซอร์ถอยติดมาให้เรียบร้อยนะครับ2จุด มาดูด้านหลังกัน คันนี้มี ถาดท้ายมาแล้ว พวกยางอะไหล่ทุ่นแมลงก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เบาะหลังนะครับก็สามารถพับตัวคันโยกนี้ได้อีกนะครับ ดึงแล้วก็ปล่อยเลยนะครับก็จะพับลงไปเอง ถ้าเกิดดึงค้างไว้เนี่ยบางทีตัวสลักมันชอบหักนะครับตัวนี้ ถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่ เข้ามาชมรถนะครับประวัติ รถเช็คให้ได้ทุกคัน นี่ยังไม่ได้ปรับสภาพแม็กนะครับก็ยังมีรอยอยู่นะอันนี้ยางปี 2019 นี่นะครับ ในด้านหลังเนี่ยสำหรับผู้โดยสารแถว2ก็จะมีแอร์นะครับรุ่นนี้ มองเห็นกันไหม นี่นะครับมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เบาะเนี่ยเดี๋ยวพอฟอกมาแล้วก็สะอาดแน่นอนนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำเนาะ เบาะก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ แต่ถ้าซื้อ 2.4 จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับขับ 4 เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับคันนี้ ฟังก์ชันพวงมาลัยเนี่ยครบนะครับพวก cruise control ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นวางสายรับสายได้นะครับ สตาร์ทก่อน เลขไมล์อยู่ 127,297 กิโลครับ สำหรับ Airbag นะครับก็จะมี Airbag คู่หน้า side Airbag ด้านข้างนะครับแล้วตัวม่าน Airbag 6 ใบนะครับรุ่นนี้ ลูกค้าท่านเดิมนะครับเปลี่ยนหน้าจอกลางมา มี กล้องถอยนะครับยังใช้งานได้ Air Auto ถ้าเป็นรุ่น S เนี่ย Air เขาจะไม่ใช่ Air Auto แบบนี้นะ ก็จะไม่มีกล้องมีอยู่คันหนึ่งสีขาวนะครับ วันนี้สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านทางบลูทูธได้นี่นะครับ ก็ใหญ่สะใจไปเลยครับคันนี้หน้าจอ ตัวไฟหน้านะครับอันนี้จะมี Daylight Timing นะครับ เดี๋ยวเปิด ACC on ไว้นะครับยังไม่ได้สตาร์ทรถ นะครับดูสวยงามนะครับเดี๋ยวขัดเคลือบสีเนี่ยก็จะดูเงากว่านี้นะครับอันนี้ เอามาถ่ายให้ชมกันก่อนนะครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็เดิมๆเดี๋ยวล้างแล้วก็จะ สะอาดกว่านี้นะครับ กระปุกฉีดน้ำฝนในระเบิดให้นะครับมาเดิมๆแบบนี้ยังไม่มีนะครับหายไป ครับก็หลังจากที่ได้ชมรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าที่ สนใจนะครับ CRV 2.0e ปี 2016 จด 2017 คันนี้นะครับ ราคา 699,000 บาทไม่ต้องดาวน์เหมือนเดิมครับจัดได้เต็ม ติดต่ออูมได้ที่เบอร์ 085-222-1133 นะครับหรือว่า 091-557-9878 นะครับ ผมจะขึ้นไลน์ไว้ ให้แอดด้วยนะครับเป็นไลน์แอด โชว์รูมอยู่ปากซอยพัฒนาการ 30 เปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดรถมือ 2 ที่ขายผ่านโชว์รูม Honda นะครับสามารถ ตรวจเช็คประวัติได้ทุกคันนะครับลูกค้ามั่นใจได้นะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้ทุกคันเนาะ ที่ศูนย์ก็ มีบริการไฟแนนซ์ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์เนี่ยไม่มี ค่าจัดนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีนะครับไม่มั่นใจก็ มาจัดไฟแนนซ์ดูก่อนได้นะครับ แล้วก็ขอจบการแนะนำรถ CRV นะครับ Gen 4 รุ่นท็อป 2.0 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้ามีรถอะไรเข้ามาใหม่ๆนะก็มีเยอะอยู่แล้วแหละตอนนี้นะครับ เดี๋ยวโอมรีบถ่ายลงให้ชมเป็นคันๆไปนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ